สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service สาขา Mega Bangna นะคะ วันนี้นะคะมีงานมาสรุปให้ฟังกันหนึ่งตัวนะคะ เป็น MacBook Air เอ หนึ่งสี่หกหก นะคะ ตัวนี้มาในอาการคือ ปุ่มคีย์บอร์ดต่างๆ ทุกปุ่มกดไม่ได้นะคะ ลักษณะของอาการคีย์บอร์ดเสีย มีสองกรณีนะคะ คือทั้งแผงเนี่ยกดไม่ได้หมดเลย กับบางปุ่มกดไม่ได้นะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือปุ่มหลุดออกมา มันก็ถ้าเกิดว่าเขี้ยวด้านในมันหักแล้ว มันก็ไม่สามารถซ่อมหรือต่อเข้าไปได้นะคะ ต้องทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่ทั้งหมด เดี๋ยววันนี้หลังจากการเปลี่ยนคีย์บอร์ดเราลองมา test กันดูนะคะ ว่า พอเปลี่ยนแล้ว คีย์บอร์ด texture ในการกดมันเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะคะเป็นคีย์บอร์ดที่ถูกแกะออกมาจาก เครื่อง MacBook Air Model เอ หนึ่งสี่หกหก ตัวนี้นะคะ ลักษณะของการเวลาเราแกะคีย์บอร์ดออกมาเนี่ย มันจะไม่ได้ใช่แค่จับวางหรือยกออกเหมือนกับพวก notebook ทั่วไปนะคะ มันจะต้องใช้แรงเพื่อดึงหมุดนะคะ หมุดที่มันอยู่ใต้ใต้ตัวคีย์บอร์ดที่มันยึดอยู่กับตัว body ด้านในคีย์บอร์ดนะคะ ต้องใช้แรงนิดนึง แล้วก็จะไม่ได้คืนอะไหล่เก่าในสภาพที่สวยๆเหมือนกับพวก notebook ทั่วไป ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่คืออะไหล่ตัวเก่านะคะ เดี๋ยวเราลองมา test คีย์บอร์ดกันเลย วิธีการ test คีย์บอร์ดง่ายๆ ลูกค้าก็กดเข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า test keyboard Mac Online นะคะ แล้วเราก็ลอง ดู สัมผัสหรือ texture ในการกดไปพร้อมกันเลย มันจะดูง่ายนะคะ ก็คือเรากดทีละปุ่มเลยค่ะ นี่นะคะ นี้ นี่ค่ะ โอเค ยกเว้น สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ถ้า สิบเอ็ด ไม่ติดตรงนี้ไฟไม่ต้องตกใจ ลองเอานิ้วออกจากมือ ตรงนี้ก่อน แล้วก็ กด เพียวๆปกติได้เลย ถ้ามันใช้ได้เนี่ยค่ะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง มันก็จะใช้ได้ ส่วนแผงตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เพราะว่าของเราเป็นเครื่อง Mac มันจะไม่มีแป้น ตัวเล็กด้านขวามันพวก notebook ทั่วไป เท่านี้นะคะ คุณก็จะสามารถ test คีย์บอร์ดได้เอง แล้วนะคะ ก็ขอสรุป งานส่งซ่อม เปลี่ยนคีย์บอร์ด MacBook Air Model เอ หนึ่งสี่หกหก อาการคีย์บอร์ดกดไม่ได้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ ตอนนี้ร้านมีทั้งหมด ห้า สาขานะคะ อีกสาขาหนึ่งกำลังจะเปิดเป็นที่ไหน เปิดเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ มา ประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทุกคน ได้เข้าไปใช้บริการกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานของร้าน Smile IT Service กันด้วยนะคะ วันนี้แนนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ